Break Even นะคะ The Script มี Shift Through จากเซียแล้วก็ Don't Marry Her The Beautiful Sound นะคะก็ดูแลกันมาถึงชั่วโมงที่2แล้วสำหรับ Smooth Sunshine อย่างที่บอกนะคะพร้อมแล้วหรือยังถ้าไม่ได้อยากเจอหน้าตา <laughs> ฟังเสียงผ่านทาง 105.5 ก็ได้ถ้าอยากแบบเอ้ยเป็นยังไงบ้างหน้าตาวันนี้เป็นยังไงสดใสไหมก็ดูผ่านทางไลฟ์3บ้านได้เลยนะคะ Facebook Live ที่ YouTube Live แล้วก็ TikTok ด้วย Smooth Around the World ค่ะไปดูกันซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างบนโลกใบนี้ 8:17 น.นะคะอย่างที่บอกอ่ะหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยยังไม่อยากให้วันหยุดสิ้นสุดลงไปเลยฉันยังเที่ยวไม่อิ่มเลยนะคะบางคนก็บอกฉันยังนอนไม่พอเลยมีไหมบอกว่าวันหยุดยาวก็ไม่ได้อยากไปไหนอ่ะอยากนอนอยู่บ้านเฉยๆนะมันก็ต้องมีอารมณ์อย่างนี้บ้างเหมือนกันนะคะแต่เขาบอกว่าคนมีอารมณ์แบบนี้เยอะขึ้นอันนี้ไม่ได้สำรวจในประเทศไทยแต่ว่า <coughs> ขออภัยสำรวจมาจากอเมริกานะคะที่อเมริกาค่ะเขาสำรวจโดยเว็บไซต์ amerisleep.com นะคะสำรวจคนวัยทำงานกลุ่มหนุ่มสาวชาวอเมริกันกว่า 1,200 คนเนี่ยว่าลาหยุดพักร้อนไปทำอะไรยังไงบ้างปรากฏว่าน่าตกใจมากก็คือหยุดพักร้อนไม่ได้อยากไปไหนไม่ได้อยากเที่ยวอยากจะนอนเฉยๆนอนนิ่งๆนอนหลับฉับชดเชยที่ไม่ได้นอนที่ทำงานหนักจนแบบว่านอนน้อยอะไรอย่างนั้นนะคะเขาบอกว่าถ้าวิเคราะห์แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะมาจากภาวะค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นไงนะแล้วก็ทำให้ก็อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ต้องเสียสตางค์ไม่ต้องใช้สตางค์นะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นส่วนสำคัญมากกว่าเรื่องของค่าครองชีพก็คือความเหนื่อยล้าที่มันสะสมมนุษย์ทำงานมนุษย์ออฟฟิศทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วบางคนก็ทำงานเกินเวลานะคะถึงจะมี OT มีอะไรเงี้ยแต่มันก็เหนื่อย นอนดึกกลับบ้านหัวล้มถึงหมอนนอนหลับเดี๋ยวตื่นเช้าต้องแบบว่าออกเดินทางเผื่อเราเดินทางอีกแล้วชีวิตมันวนอยู่อย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยเวลาได้ช่วงหยุดยาวๆก็อยากจะนอนอย่างเดียวชดเชยนะคะอันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะความเหนื่อยล้าสะสมนะคะอันนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้พนักงานเลือกใช้วันลาเพื่อนอนหลับพักผ่อนมากกว่านะคะทีนี้เนี่ยมาดูเขาเจาะจงเฉพาะกลุ่มไปนะคะ เป็นแบบ generation เลย Gen Y ค่ะลาพักร้อนใช้เวลานอน 13% Gen X ใช้วันลาไปนอน 34% นะคะ ถ้า Gen Z เนี่ยใช้เวลาไปนอน 33% ลาพักร้อนไปนอนนะคะ ถ้าเป็นรุ่น Baby Boom ก็จะประมาณ 20% นะคะ ที่น่าสนใจที่เขาลงรายละเอียดไปยิ่งกว่านั้นก็คือเขาบอกว่าคนที่เป็นกลุ่มที่รายได้สูงอ่ะกลับเป็นกลุ่มที่ลาไปนอนมากที่สุดนะ มีสตังค์แต่ไม่ใช้อยากนอนนะคะ กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยลงมาก็แบบว่ามีไปท่องไปเที่ยวบ้าง แต่ว่าคนรายได้สูงกลับกลายเป็นว่าฉันลานอนอยู่บ้านดีกว่า คุณผู้ฟังเป็นยังไงอยู่ในกลุ่มไหนนะ บ้านเราน่าจะเป็นกลุ่มที่แบบว่ายังอยากเที่ยวอยู่นะคะ เห็นจากวันหยุดยาวนี่โอ้โห สถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็เต็มไปด้วยผู้คนนะคะ ท้องถนนเวลาที่แบบว่าขาออกขาเข้าช่วงเริ่มของวันหยุดยาว ช่วงหมดวันหยุดยาวนี่รถติดหนึบยาวต่อกันหลายกิโลทีเดียว ก็แบบว่ายังอยากเที่ยวนะ ใช้ชีวิตเถอะ <laughs> ถ้ายังมีแรงเที่ยวซะนอนน่ะเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ได้นะ ยังมีเวลานอนกันอีกเยอะอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ ต่างจิตต่างใจต่างมุมมองไปนะคะ มาถึงเรื่องของทางฝั่งจีนบ้างนะคะ อย่างที่บอกอ่ะไม่ใช่เฉพาะประเทศเราไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นหลายๆประเทศบนโลกใบนี้ปัญหาเดียวกันก็คือคนอายุยืนยาวขึ้น คนเกิดน้อยลง คนอายุยืนวัยเกษียณก็แบบโอ้โห เยอะอะนะคะ แล้วก็ยังเป็นวัยเกษียณที่ยังมีเรี่ยวแรงทำงาน ยังทำอะไรได้อีกตั้งหลายอย่าง เขาก็เห็นคุณค่าตรงนี้นะคะ จีนค่ะ เขาเริ่มแล้วนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เช้าๆในกรุงปักกิ่งไปดูได้เลยนะคะ เวลาช่วง 5:30 ถึง 7:30 เนี่ย รถไฟฟ้าของที่จีนนะจะแน่นขนาดไปด้วยแรงงานวัยเกษียณที่กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ ผู้โดยสารอายุ 60 ปีขึ้นไปบนรถไฟฟ้าปักกิ่งเพิ่มขึ้นกว่า 34% ทีเดียวนะคะ แล้วก็ในโซเชียลเนี่ยมีแฮชแท็กกลับมาทำงานตอนอายุ 60 กลายเป็นกระแสไวรัลมากๆเลยนะคะ คือเห็นแล้วก็แบบดีใจแทนคนวัยเกษียณนะเพราะคนเกษียณบางคนยังไม่ 60 เกษียณแล้ว บางออฟฟิศเนี่ย55 เกษียณแล้วนะคะ ซึ่งยังเป็นวัยที่ทำอะไรได้อีกตั้งเยอะอะนะคะ รัฐบาลจีนค่ะ เขาเล็งเห็นคุณค่าตรงนี้นะคะ เขาก็ขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุด้วย3มาตรการหลัก อันแรกก็คือ แจกคูปองทักษะ คูปองทักษะของเขาเนี่ยแจกให้ปีละ1ล้านใบ ให้ฝึกอบรมฟรีเลยสำหรับ การดูแลผู้สูงอายุไลฟ์สดเรื่องของโลจิสติกต่างๆ ไปฝึกอบรมได้ฟรีนะคะ ด้วยคูปองทักษะ มาตรการที่2ก็คือลดภาษีให้บริษัทที่จ้างพนักงานอายุ 60 ขึ้นไป ลดภาษีให้ถึง 15% อันนี้เป็นแรงจูงใจให้นายจ้างอยากรับวัยเกษียณเข้าทำงานไงลดภาษี 15% เยอะนะ แล้วมาตรการที่3ก็คือ ให้สิทธิประกันสังคมแบบยืดหยุ่นแบบยืดหยุ่นคือยังไงคือจ่ายบำนาญพร้อมกับประกันแรงงานไปด้วยในเวลาเดียวกันทำให้การจ้างแรงงานรุ่นเก่าถูกกว่าเสถียรกว่าแล้วก็ยังได้ลดภาษีนี่ไงเป็นแรงจูงใจที่ดีมากๆแบบว่าอ่านแล้วชื่นชอบมาตรการของเขามากเลยนะคะ ทีนี้เขามาสำรวจ3อาชีพที่มาแรงที่สุดในกลุ่มวัยเกษียณที่เขาทำกันนะคะอาชีพที่1คือพนักงานคัดแยกสินค้ากะดึกรายได้ตกประมาณตีเป็นเงินไทยนะ 11,700 บาทต่อเดือน เยอะนะไม่น้อยนะ10,000 กว่าบาทเนี่ยสำหรับคนวัยเกษียณแล้วแบบโอ้โห ใช้กินสบายๆเลยอาชีพที่2ก็คือเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าออนไลน์วัยเกษียณที่ทำงานจากบ้านได้รายได้เฉลี่ยประมาณ 17,000 อันเนี้ยสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าสูงถึง 92% เพราะคนวัยเกษียณนะใจเย็นสุขุมอดทนเนาะเจอถามมารูปแบบไหนก็แบบอดทนในการตอบไงนะอันที่3เป็นครูฝึกทักษะรุ่นเกษียณก็คือคนเกษียณก็คือคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานเยอะนะไม่ว่าจะเป็นวิศวกรบัญชีนักบัญชีช่างไฟฟ้าต่างๆให้สอนออนไลน์ค่ะให้ชั่วโมงหนึ่งประมาณ 540-900 บาทเยอะนะบางคนทำรายได้ กว่า 15,000 หยวนคือ 67,500 บาทต่อเดือนเยอะจริงๆแหละ อันนี้คือคุณค่าของคนวัยเกษียณไม่เฉพาะที่จีนนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะบอกว่าที่ประเทศอื่นญี่ปุ่นเองเขาก็มีธนาคารแรงงานสูงวัยกว่า 4.2 ล้านคนขึ้นทะเบียนไว้นะคะว่าพร้อมทำงานเยอรมันเองก็สนับสนุนงานพาร์ทไทม์ปลอดภาษีสำหรับวัย 65 ปีขึ้นไปสหรัฐอเมริกาก็มี Returnship รับคนวัยเกษียณกลับสู่สายงาน IT แล้วก็สายงานการเงิน ประเทศไทยยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมมากชัดเจนแต่ก็มีหลายๆหน่วยงานเอกชนที่รับคนสูงอายุเข้าไปทำงานเนอะอย่างตาม ร้านกาแฟ เชนต่างๆที่มีสาขาเยอะๆก็มีการรับผู้สูงอายุเข้าทำงานแล้วนะคะห้างสรรพสินค้าบางที่นะคะก็เรียกว่าน่าจะเป็นแรงงานสำคัญต่อไปในอนาคตสำหรับแรงงานวัยเกษียณนะโอ้ยก็ยังแข็งแรงอ่ะ <laughs> ยังทำอะไรได้อีกตั้งเยอะเนาะแล้วก็ทำได้ดีด้วยความตั้งใจอ่ะ นะคะ ทีนี้มาถึงเรื่อง ประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆบ้านเราเวียดนามโอ้โหเนาะ เหมือน ในความรู้สึกนะเหมือนเขาก็จะล้ำเราไปอยู่เหมือนกันนะคะเวียดนามตอนนี้เขากำลังเร่งปฏิรูปเมืองดานังแล้วก็โฮจิมินห์นะคะให้มีความเจริญมากๆเพื่อที่จะให้เป็น ฮับการเงินของโลกดานังนี่คือหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเวียดนามเลยนะคะมีหาดทรายขาวมีทุ่งโล่งกว้างมีเกาะเทียม5แห่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกาะต้นปาล์มของดูไบแบบนั้นเลยสร้างอยู่ที่ดานังนะคะโฮจิมินห์เองก็เป็นศูนย์กลางการค้าของประเทศห่างจากดานังไปทางใต้ประมาณ900กิโลเมตรนะคะทั้งผู้นำท้องถิ่นทั้งโฮจิมินห์แล้วก็ทั้งดานังตอนนี้ก็โอ้โหสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เยอะแยะทีเดียวนะคะเพื่อที่จะรองรับการเป็นฮับการเงินของโลก นะอันนี้ก็เป็นความรุดหน้าของประเทศเพื่อนบ้านของเรา มาถึงอีกประเทศหนึ่งที่มีทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในโลกกำลังพูดถึงประเทศชิลีแล้วก็ทะเลทรายอาตากามานะคะอาตากามาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นทะเลทรายที่ แห้งแล้งที่สุดในโลกเลยแต่เนี่ยช่วงเนี้ย ไม่น่าเชื่อมันกลายเป็นทุ่งดอกไม้แบบปูพรม สีชมพูสีม่วงแทรกด้วยสีเหลืองสีแดงน้ำเงินขาว ดูแบบว่าเฮ้ยทะเลทรายหายไปเลยผู้คนก็แบบหลั่งไหลไปเที่ยวกันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าจริงๆที่ทะเลทรายอาตากามานี่นะคะ ฝนตกน้อยมากอะ ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยเพียง2มิลลิเมตรต่อปีแต่ว่าปี 2025 เนี่ย ฝนตกมาเยอะผิดปกติ ปริมาณน้ำฝนมีมากถึง60มิลลิเมตรในช่วงกรกฎาคมและก็สิงหาคมที่ผ่านมาทีนี้มันก็มีพวกเมล็ดพืชเมล็ดดอกไม้ต่างๆกว่า200พันซ่อนตัวอยู่ภายใต้ความแห้งแล้งของทะเลทรายนี่แหละพอฝนตกความชื้นได้ที่ มันก็งอก เบ่งบานเปล่งประกายสีสันโอ้ สวยดูจากรูปแล้วมันเป็นพรมสีม่วงสีชมพูเลยเขาบอกว่าคือ คนพื้นที่เองเขาก็ตื่นเต้นนะคะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศให้หลั่งไหลไปที่ทะเลทรายอาตากามาแห่งนี้นะคะ บอกว่ามันจะบานอยู่ประมาณถึงพฤศจิกายนเดี๋ยวก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาแล้วจะมีดอกไม้บางสายพันธุ์เท่านั้นที่มันทนอาจจะได้ถึงมกรานะคะอันนี้เล่าให้ฟังแต่คงไม่ได้ไปเนอะหูชิลีแต่ถ้าเผื่อใครไปนะก็ลองไปดูอันนี้เราดูภาพจากเน็ตก็พอแล้วนะคะ มาถึงประเทศไทยเรามีอะไรที่ขยับบ้าง ประเทศไทยเรานะคะประเทศเราก็เขาบอกตอนนี้กำลัง มีแผนจะเปิดให้บริการ ควบคุมอากาศยานทางทะเลหรือว่า Seaplane Seaplane ก็คือแบบว่าเหมือนเชื่อมต่อกับสนามบินน่ะอย่างสนามบินภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยลงปุ๊บแล้วก็มี Seaplane รับไปเกาะนู่นเกาะนี่ไม่ต้องนั่งเรือเลยคือไปทางเครื่องบินเลยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นลงทางน้ำนะคะตอนนี้คาดว่าน่าจะมีความชัดเจนเรื่องการนำร่องทดสอบไอโครงการ Seaplane เนี่ยในพื้นที่เกาะกระดานจังหวัดตรังภายในสิ้นปีนี้แหละแล้วก็พอทดสอบเสร็จแล้วจะใช้เวลาเก็บข้อมูลและประเมินผลประมาณ6เดือนนะคะถ้าไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโครงการนี้น่าจะขยายผลแล้วก็ดำเนินงานในเชิงพาณิชย์ได้ทันทีถ้าสำเร็จนะโครงการนี้ก็จะช่วยเปิดเส้นทางทางอากาศระหว่างเกาะแล้วก็สนามบินต่างๆได้รวดเร็วขึ้นอย่างที่บอกกันนะคะว่าอย่างเชื่อมต่อสนามบินภูเก็ตสนามบินตรังไปที่เกาะใกล้เคียงโดยที่ไม่ต้องต่อเรือเพิ่มความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวอย่างมากๆเลยทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือต้องควบคุมดีๆนะพอมันเข้าถึงง่ายหลั่งไหลไปง่ายมันก็จะเสื่อมโทรมง่ายต้อง control กันดีๆนะคะอ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวไม่หนักเนอะเอาแบบเบาๆ Smooth Around the World Smooth Sunshine กับ ดีเจเกษรินวิโรจน์ชูฉัตรค่ะ